สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้ครับเราอยู่ในเกม Hitman Bloodmoney part ที่ห้านะฮะหลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะฮะ เอิม
เป็นอาทิตย์เลย
<laughs> อาทิตย์
คุณคุณไปไหนมาครับ
เป็นเดือนคือใช้ให้ผมเล่าไหมครับ
ไปไหน
ผมไปอยู่บ้านยายมา
ก็เลยมาแคสไม่ได้ใช่ไหม
มาแคสไม่ได้ครับ ไม่ได้เอาคอมไป
ครับ
แล้วตอนนี้นะเดี๋ยวนะฮะ ผมด่านนี้ก็ ประตูหนึ่งตัวนะ
จริงๆแล้วเป้าหมายคงต้องพูดนะครับว่าต้องทำอะไรเกมเนี่ย
ครับแม่งมี
ไม่ฆ่าจะได้ทำอะไรเกมเนี่ย
เกมเนี้ยไม่ฆ่ามันจะได้ชื่อว่านักฆ่าเหรอ แม่ เดช โอ้ยเราชักปืนมาชิบหายนะ ตอนนี้นะเราก็จะจ่ายเงินเขานะเอาไปมองอะไรกู อะไร อะไร มึงมองอะไร เดี๋ยว เอาไป เอาไป
อืม
โอ้โห
ไม่น่าต่างเหมือนกัน
ดูครับ เรามาหาใครเสื้อเหมือนกันนี่ครับนี่
ผู้หญิง
เหมือนคนนี้ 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 มีเมาหนึ่งคนนะนี่เหมือนกัน
โอ้โหยกมือพร้อมกัน
โบกมือหากันกูวิ่ง
ฝาแฝด
กูฝ่าวงล้อมนะ
แฝดร้อย
แปดร้อย ก่อนอื่นนะฮะ รู้สึกว่า ตามเป้าหมายนะฮะ เขาให้ปกป้อง น่าจะคนนี้แหละ ปกป้องคนนี้ แล้วปกป้องแล้วฆ่าใครวะ
ปกป้องจากอะไร
ปกป้องนั่นเสียปกป้องจากอะไร มี วี ไอ พี อยู่ข้างผมก็คือคนนี้นะ เฮ้ย มีอะไรอยู่ในร่องนั้นเดี๋ยวนะ เอานะ เอาละครับ ตอนนี้ผมจะเข้าไปดูนะ มีใคร มีมันเป็นศัตรูที่กูต้องฆ่า
ผมว่าเขาเป็นผู้หญิงนะ เอา
ด้วยทำไมเรื่องไม่มีคนถือ เอาละ
นะค่ายคนเห็นบ่อย แล้วเหรอ
ไปดูเดี๋ยวไปดู
ขอรถเร็วขอรถเร็วหน่อยนะ
คนข้างนอกจะเห็นไหมไอ้สัตว์หันไป ไม่รู้เรื่องอะไรไปแล้วบ๊ายบายแม่งไม่ตายด้วยเอาไงดี
ตายเนี่ย
ไม่ตายไม่ตาย
เฮ้ยคนเห็นแล้วเอา
อุ้ยเป็นไรบ้างเขาเป็นไรเนี่ย
ผมไม่สงสัยแล้วเลย
ไม่สงสัยหรอก
เฮ้ยแดงแล้ว
เลือดแดงดิ ทำตกใจหมด วิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งวิ่ง
เอาเฮ้ย
มันตกใจไงเจอศพโอเคจังหวะนี้โอกาสทอง
ไม่ได้หรอ
ตายโอเคจบ วอลทอกเกอร์โอเค วอลทอกเกอร์ วิ่งเร็ววิ่งเร็ว ก่อนที่แม่งจะพาพวกพวกมานะตอนนี้เราก็ฆ่าไปแล้วคนหนึ่ง
เฮ้ยเนียนเนียนเนียนหน้าตาไหม
เนี่ยนี่นะอืมหน้าเลย
ฝาแฝด
หน้ากูไม่ใช่คนอื่นเลยอย่างนี้กูจะปลอมแปลงอยู่ที่แห่งนี้ได้ยังไงกัน มีตำรวจนะตำรวจโอ้มีตำรวจขอเดินผ่านทางนี้ได้ไหมตำรวจ ได้ใช่ไหม
โอ้
โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอเคโอเคเข้าใจเข้าใจเข้าใจ โอเคโอเคข้ามผ่าน อ่าต่อไปนะฮะ เรา ยังต้องฆ่าอีกสองคน
เสียงเกมเงียบไปปะ
เสียงเกมอ่ะ อืม เดี๋ยวต้นไทยมาเสียงมันก็ดัง
อืม
เดี๋ยวผมจะไปที่นี่ยังไงกัน
ไปเลยไปเลย
แล้วผมไม่รู้จักที่นี่ แล้วเดี๋ยว
เพิ่งเคยเล่นอีกแล้วใช่ไหม
เพิ่งเคยเล่นนะเดี๋ยวนะ No get away from me อ่ะเกิดอะไรขึ้นอ๋อลากศพลากศพ
เราไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องเราก็ทำเป็นเดินมีอะไรเหรอไม่มีจำไม่รู้เรื่อง ศพ
โดนลาก
เดี๋ยวไปเราเรียกไงสวมหน้าสวมหน้าแล้วแหละแล้วแหละสวมหน้าตายหาเลยสวมหน้าอยู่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 สวมหน้า
โอ้คุณไปอะ
โอเคครับ ประธานาธิบดีกำลังไปเรื่อยๆฮะ กันเอ้ยข้างหน้ามีตึกลึกลับ ใช่เปล่า เราจะไปดูกันนะ
เยอะ
ไลท์ไลท์
อืม
อืมเดี๋ยวแล้วปีนได้ไหม ปีนได้ไม่ได้เอาปีนได้ได้โอเค
เป็นทางเลย
โอ้โห อยากเห็นกูไม่อยากเห็นนะ
นั่นคือเป้าหมายอะ
อุ้ยสัตว์เลยเป้าหมายเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะไม่รู้แต่ว่ามันยืนอยู่ตรงนั้นไม่น่าเขียนเป้าหมายหรอก ใช่ไม่ใช่แต่ว่ายังไงก็ต้องหาทางผ่านทางอื่นนะฮะ
ตอนนี้ไม่มีใครเห็นแล้ว
เราเนียนนะ มีเกมเมอร์อยู่ตรงนั้น แล้วบันไดก็พังอย่างนี้กูจะไปยังไงโดดได้ไหม โดดได้อย่าหล่นนะ หล่นนี่กูชิบหายเลยนะ อ่าอ่าอ่า นะตอนนี้นะเรามาเจออะไรเนี่ยเนี่ยเสียงทำเพจบอมวางระเบิดโอเค
ไม่มีอะไรเลย
วางแบบตามเขาเลยเดี๋ยวไปกดระเบิดตรงนู้นเนี่ยปลอดภัยกว่า เฮ้ยก่อนจะกดต้องดูด้วยครับว่าเราจะหนีไปทางไหน อ่าเอ้ยโดดไปทางนั้นไง
อ๋อเข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว
ไปดูเลยไปดูไปดู แล้วโต๊ะโดดไม่ได้เอาตรงนี้ไปทางไหนเนี่ย ไม่เห็นกูนะโอเคดีดี โอกาสนี้แหละ กูจะไปทางไหนต่อวะ โดดลงเลยอ่ะเก็บตายหาเลยนั่นแหละ เอาไงดี ลงทางเดิมลงทางเดิม ปลอดภัยกว่า safety เพื่อน
มันทำ ไม่รู้เกมนี้ไม่เคยเล่น
ผมผมไม่เคยเล่นด่านนี้ เอ้ย นะนะ มันมีอะไรทำเราก็ทำตามไปก่อน สัตว์ เดี๋ยวนะ sniper มีไว้ทำอะไร เราเรา
จากไหนนะ ไปนู่นเลยเหรอ
เราก็ snipe ตรงนี้ สัตว์ไอ้เหี้ยออกไปสิ
โดดลงไปเลย
เก็บสิครับ ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้ว
ใครเนี่ย
เขาโผล่มาใหม่
เฮ้ยไอ้หัวนกนั่นมันจะบอกว่าเราต้องฆ่ามัน ไม่ไหวแล้วคันไม้คันมือ
หัวนก
มันหัวนกจริงๆ
เป็นอะไรกันนกวะ
เหี้ย ไม่เห็นกู
นี่ไม่เห็นกันเลยเหรอ
กูเดินนิ่งๆเลยนะไม่เกิดขึ้นอ่ะเอามีเปียโนหล่นเอาเปียโนหล่น ไป ไป อย่าเห็นกูนะ กูปีนจะเห็นไหมวะ
เห็นแล้ว
เยี่ยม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 ตำรวจอยู่ตรงนู้นตำรวจไม่มา
ตัวตำรวจ
กลัวสิครับ ตำรวจเนี่ยความชิบหายของเมืองเลย เอาละตะในตรงนี้แหละ ผมว่ามุมแจ๋วสวยดีรอมันมาก่อน อืมเอ๊ะเป็นไงคนฉลาด
อะไร ไม่ได้
แล้วก็ ชักนายเผลอมานะฮะณจุดๆนี้นะเราเสียบปั๊บ เอาละครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมีคนตายแล้วเออเออเฮ้ยสัตว์อุ้ยเห็นไหมเห็นไหมเออไม่เห็นไม่เห็น
โอ้เออ what
สัตว์ นี่กูว่าวเหรอ ไม่จริง
what
นี่กูว่าวเหรอ คนได้ยินเสียงปืนเปล่า คนได้ยินเสียงปืนไหม
อืม
สัตว์นี่กูว่าวหรือเนี่ยไม่น่าเชื่อเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
คุณ คุณว่าวเนี่ย
อะไรกันเนี่ยผมไม่เคยว่าวจริงๆแล้วอ่ะ
คุณสายว่าวยิงก็ไม่โดน
โอ้ยนี่ไม่นะครับทางนี้ไม่แม่ขึ้นมาได้
เดี๋ยวเราขึ้นมาได้ไง
นี่ผมก็ขึ้นได้ผมเป็นแมน ไหนออกมาสิสัตว์เดี๋ยวบอกว่าคุณยิงนัดเดียวมึงหนีเลยอ่ะ
ไปแล้ว
ไม่เอานะ
เฟล
ไม่เอานะ ไม่ยอมนะเว้ย
เสียเลย
ไม่ยอม มึงออกมา ออกมามึงต้องเคลียร์กับกูให้จบ ไอ้คนข้างล่างไม่หนีไปแล้ว สัตว์ไม่ขี้กลัวมึง ตัดกลับมากินอาหารต่อเร็วเข้า no
อด
แต่แผนที่ไม่เหมาะ
มาแล้วมั้ง
มันก็มาเชื่อผม
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว มึง headshot
โดนตายจบ
ก่อนหนีก็ให้คนนั้นหนีไปนะ เยี่ยมมากนะ เราก็ ไปเลย
จบแล้ว
sniper ไม่จำเป็นเพราะผมไม่ตอบแบบ
เหลือเหลือกี่คนเนี่ย ฆ่ากี่คนเกม
รู้สึกว่าจะเหลือค่าอีกคนหนึ่งนะฮะ เลมอนรู้สึกว่าเหมือนคนนี้เหมือนจะถูกหมายปองเลยไอ้เหี้ยนี่นะ รู้สึกว่าเราต้องหาไอ้หัวเป็ดให้เจอ แค่เราหาเป็ดเจอแล้วก็
ใครข้าว
เป็ดโอ
โป
ผมก็ทำเป็นเนียนเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นมีใครตายมีใครตายเดี๋ยวนะครับ มีใครตายประตูนู่นหนึ่ง วี ไอ พี เราอยู่ไหนเฮ้ยตรงนี้มัน
ไม่ทันแล้ว
อืม ไปก่อนไปก่อน
เร็วเลย
วิ่งเลย
คนเหมือนจะเยอะนะแต่ก็หน้าตามกันหมด แปดพัน
แบกนะ ประธานาธิบดีอย่าถูกฆ่านะอดทนไว้
ไม่ทันแล้วอย่างจบสิ้นเลย
เนาะแม่งหายไปแล้ว เข้าตึกไปแล้วเปล่า เข้าไปในบาร์แน่ๆเลยเอาเลยกระหน่ำในบาร์แล้ววิ่งหนี ไม่เอาไม่เอา
หลายรอบนะครับที่คุณทำแบบเนี้ย
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย เตรียมแล้ว
อยู่ไหนวะ อยู่ข้างกูไหนอะกูไม่เห็น ไหนวะคนไหน
คนที่หน้าตาแตกแปลกสุดอะหน้าตาเหมือนคนอื่น
ไอ้นี่เปล่าวะ
นี่เปล่า
ไม่ใช่ ไหนวะอยู่แถวเนี้ย เอาเข้าไปในบาร์เหรอ เฮ้ยไม่ใช่ มันต้องอยู่แถวนี้สิ อยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย ไม่จริงอ่ะมันอยู่ในบาร์ชัวร์มึงซ่อนในบาร์ใช่ไหม ใช่ไหมไม่มีนะ
ออกมาแล้วว่าสวนเดินสวนกัน
เกิดกันเป็นนัก
เฮ้ยแดง
เฮ้ย ไอ้สัตว์กูทำอะไรให้มึง ไอ้เหี้ย no กูไปทำอะไรให้มึง กูไปทำอะไรให้มึง
เป้าหมายพัง เฮ้ยเป้าหมาย
ต้นไม้แดงๆ
เป้าหมายก่อน
กู อยู่ข้างหน้ากู
กระนำ
เอาไงดีวะคนไหน
ยิงให้หมด เวทเป็ดเป็ดเป็ด
ไม่ใช่เป็ดนี้สิ
เอาเป็ด เอา ไม่ใช่นะ
ไอ้สัตว์อย่ายิงกูสิ
ทำไมมันไม่ยิงโดนคนเลยวะ บอกแม่น ทำไงดีอ่ะ
วิ่งเลยครับวิ่งอย่างนี้แหละอืมจะไปไหน
ยิงสวนเลย
ไม่ยิงไม่ยิง
แล้วเปลี่ยนชุดชุดตา
เดี๋ยวหาชุดก่อนเฮ้ยอย่ายิงเอ้ยถ้าโดนกูขึ้นมานะเดี๋ยวมึงนะเดี๋ยวกูจะฟ้องร้อง กูจะแจ้งความ อุ้ยอุ้ยโดนแล้วเจ็บเจ็บ ยิงสิยิงไปสิ เข้าหน้าต่าง หาที่หลบหาที่หลบ
ไม่บ้าอีกแล้ว เปลี่ยนชุด เกมนี้แม่ง
เกม
จะหนีได้ก็เปลี่ยนชุด
ด่านนี้นะมีแต่ผู้หญิงมันจะเปลี่ยนชุดอะไรได้อะไอ้นี่ก็คงชุดนี้ก็คงใส่ไม่ได้
หน้าตาเหมือนกัน
อะไรวะเนี่ย
แปดพัน
งง งงเกมนี้จริง เอาวะลองก่อนเผื่อเปลี่ยนได้
คนบริสุทธิ์นะคุณ
ลองก่อน
ไอ้ไอ้ไอ้แปดแปดมึงโดนฆ่าแล้ว ต่อเลยเดี๋ยวไม่บอก
เปลี่ยนได้ครับ
ไม่รู้
ไปเลยไปเลยวิ่งออกวิ่งออก
รู้สึกกลมกลืน
แฮปปี้
รู้สึกกลมกลืน
ไปครับไปหาเป้าหมายต่ออยู่ข้างๆกูเลยเหรอไหนวะ อยู่อยู่อยู่ข้างบน
สโลปปีศาจ หรือว่านายก
นายกไม่อย่านะอย่า นายกไปนู่นแล้ว แล้วมึงอยู่ไหน
เกิดเหตุความวุ่นวายเมื่อกี้
มีการไปเอ็ดขึ้นเราต้องอยู่ใกล้นายกเข้าไว้อะ ได้ได้อยู่ใกล้นายกเข้าไว้ อยู่ไหนปรากฏตัว
ตอนนี้ชุดคุณเนียนแล้วครับ
เฮ้ยแม่งออกมาแล้วออกมาแล้ว ไปเลยลุยเลย ลุยเลยเนาะ นั่นคุยกับใครอยู่หน้าบาร์ บ้านอยู่วะ นี่ปะ นี่มึงอ่ะกับมึงอ่ะ
เอาเฮ้ย ขวาคนขวา
คนนี้แหละ
คนขวาไม่ว่า
มาดูแบบ
คนนี้เหรอ โอ้
อ้าว ใช่คนนี้จริงไหมเนี่ยถ้าผิดนี่ขึ้นมานี่นี่ชิบหาย
กลับมาเข้าตึก
นั่นต้องเป็นคนที่ดันไม่ได้ถึงจะฆ่าได้
เริ่มมีการ ใช้ใช้โปรแกรมเกมในการร่วม
อยู่ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วมีใครเพิ่งออกจากประตูบ้างไม่มี
เฮ้ยออกมาแล้ว ไอ้เหี้ยมึงจะเนียนไหม
อยู่ข้างบนนั่นไงอยู่ข้างบน เราต้องเข้าตึกนี้โอเค
อ๋อ
มึงหนีกูไม่รอดหรอก
เอา
อย่าบอกว่าจะรอนายกมา เด็กแม่งเดินแม่งเดิน เดินบนระเบียง กูต้องขึ้นมาข้างบนระเบียงใช่ไหมเนี่ยไอ้สัตว์เอ๊ะ
กำลัง
เหนื่อยจริงๆไหน
เกือบฆ่าคนบริสุทธิ์แล้ว
อุตส่าห์นี่อุตส่าห์ผมคิดแล้วนะว่าจะฆ่าคนให้น้อยสุดได้จะทำได้นะด่าน อยากจะเป็นคนดีเขาบ้าง
ยอม คนดีเป็นการฆ่าคน
คนเราก็ต้องมีบ้าง ไหนวะโอ้กลับกลับกลับตำรวจเดี๋ยวไปดูนายกกัน
ขึ้นทางอื่นเปล่า
ขึ้นทางอื่นเป็นไปได้
อยู่ไม่รอดหรอก
รอนายกมาเปล่าครับถ้านายกวนมามันจะ
ลุกลี้ลุกลนนั่นนะเข้าเข้าออกออกอ่ะ
นั่นสิ น่าสงสัยเอาละ มีทางขึ้นให้กูไหม ทำเปล่าตำรวจได้ได้
ไม่ตำรวจ
ได้ โอ้โหตำรวจครับสวัสดีครับแม่ แม่ ตำรวจไปก่อนตำรวจตำรวจมาไปเลยไปเลย ปีแล้วปีแล้วเดี๋ยวเข้าเร็วอีกสิไอ้สัตว์มึงเร็วได้แค่นี้เหรอ Hitman เร็วเป็นสายลับเลยนะเว้ย
กูไปรับด้วยไม่ใช่นักกีฬาจริง
สายลับก็ต้องเก่งทุกด้านที่แบบเอาไว้แบบเตรียมตัว เผื่อมีอะไรฉุกเฉินเกิดขึ้น ด้านนี้ กูจะไปยังไงวะเนี่ยแล้วกูมา
เดินไปเลย
เพื่ออะไร
ทางนู้นปุ๊บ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 
นั่นไงมีประตูมีประตูครับมีประตู เฮ้ย
ชุดนี้
เดี๋ยวเข้าก่อนที่นายกจะวนกลับมาถึงนายกมึงก็วนช้าหน่อยก็ได้นะ อุ้ยกูขอโทษ
เอา วัด
โอเคโอเคห้ามกูเข้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวแน่นอน อันนี้
งงเลย
เฮ้ยก่อนจะยิงต้องดูก่อนว่ามีใคร
ต้องการอะไรมัน
มึงตาย ตัด
งานพอดีนะเดี๋ยว
เฮ้ยนายกกำลังมา
แล้วเร็วเข้า
เดี๋ยวเข้านายกอดทนไว้นายก นายกมองไม่ได้จากตรงนี้แล้วกูจะออกจากนี้ยังไง
งง
นั่นเปล่าใช่
เอาไง ตอมมันออกมา
แล้วกูไม่มีสไนด์อ่ะ
อ้าวทิ้งไปแล้ว
ไม่เป็นไรมีปืนนี้อยู่ใช้เป็นประโยชน์ กูดักแม่งหน้าประตูเนี่ย มาถึงกูกระหน่ำกระหน่ำมาสิสัตว์ออกมา ออกมาดิ ออกมาเลย
มาแล้วไอ้หัวเป็ด อะไรวะ
จบภารกิจกูแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอีก
เหลือลง เหลือกูต้องลงให้ได้
โดด
ชุบอืม
ไปรับ
แต่เราก็ต้องมีฝีมือนะฮะ ยังไงดีวะ
สไลด์สไลด์
ไม่ไรเราลงเราอาจจะแบบเร็วกว่า เร็วกว่า
จริงครับ
ลืมคำนั้นไม่ได้เลย
ผมก็เป็น Hitman ไปรับ เราก็รู้สึกว่าเร็วกว่า
เฮ้ยเฮ้ยแดงแดงแดง แดงแดง ตัดเอ้ยให้กูอยู่อย่างมีความสุขเถอะ นะนะน้องนะให้พี่อยู่อย่างมีความสุขนะ
อืมเห็น เก้าคนยิง
ทำเสร็จยังเนี่ยปกป้องนายกเสร็จยัง เสร็จแล้วต่อไปออกจากที่นี่ แล้วกูต้องไปเอา diamond case แล้วเอาจากใครอ่ะเอาจากไอ้เหี้ยมึงอีกแล้วเหรอ
คนเดิม
ฮะ Fail to protect territory of intruder หมายความว่าไง
อ๋อกินอย่างนี้เอง
ตำรวจยิงไอ้เหี้ยนั่นตาย เหรอ ไม่นะ ไม่ยอมครับไม่ยอม
ตัด ไม่เอาแล้ว
<laughs> จังหวะนี้เราจะไปด้วยความรวดเร็วนะครับคุณมิกกี้ครับ ตอนนี้เราก็รู้แล้วว่ารู้แมปแล้วกลัวอะไร ใช่ไหมฮะก่อนอื่นนะ
เกมที่ทำแล้วเหนื่อยจริง
ไอเกมนี้ไม่ใช่นะ เอาละเอาละเอาละเราจะไปเรื่อยๆนะไปอย่างรวดเร็วฮะก่อนอื่นเลยไปที่ช่องนู้นนะ
ตัดไม่ได้เหรอ
ฮะ
ตัด
ตัดเลย
ไม่ตัดแบบฉากที่เรื่องไปแล้ว
อ๋อโอเคครับโอเคตัดก่อนนะ อ่าตอนนี้ผมกลับไปที่เดิมนะครับกว่าผมจะมาได้นะ คุณมิกกี้เมกับ ตอนนี้คุณทำอะไรอยู่ครับ
เข้ามาแล้ว
ทำไมผมต้องมาทำอะไรอย่างนี้ด้วย
ต้องแบบไหน อ้าวเป็น
บอกทอกเกอร์โอเค ทำอะไรต่อเนี่ย ต่อไปผมก็ต้องหา diamond case อะ มาหา diamond case กันต่อนะ ก่อนที่นายกจะถูกฆ่าเหมือนเดิม
นี่ Hitman จริงเหรอ
ทำไม
อีกา
ช่างมันเถอะอีกาเอ๊ะเดี๋ยวนั้น diamond case ผมพอจะรู้แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ร้านอาหาร
ใครเอะใจ
จำร้านแรกได้ไหมอะแม่งไม่มีใครสนใจกูเลยเหรอ อ๋อไม่เคยเห็นกูใส่ชุดนี้ออกมาใช่ไหมมึงมองกันใหญ่เลยเห็นกูเป็นคอสเพย์อยากกอดก็บอกมาตรงๆผมรู้มึงอยากกอดเอ้ยสัตว์ อะไรวะกูทำอะไรมึงเนี่ย
ขนาดหน้านกปิดหน้าขนาดนี้
ได้ได้มึงเล่น
สงสัยเขาจำขนหน้าแข้งได้มั้ง
คนหน้าแข้งกูเหรอ กูไม่มีคนหน้าแข้ง
จำ
รีบรีบไปเคลียร์ให้จบดีกว่า หมอตำรวจทำให้สงสัยอย่าสงสัยกู กูเคยทำให้มึง ไม่เห็นแล้วครับเราแฝงตัวในฝูงชน
นก
ฝูงชน
นกคนนี้อยู่ไหนคุณก็เด่นนะหน้าตาไม่เหมือนคนอื่น
อะไรกัน น้ำเขาจะหล่อเหลา
แต่งชุดอยู่
เฮ้ยเริ่มบรรเทาลงแล้ว
คนเอา
นี่ไงกูเข้าได้ใช่ไหม เข้าได้แบบเข้าได้
ต้องแต่งต้องแต่งนก
แดงอีกแล้วเหรอ แดงอีกแล้วเหรอ
กลัวอะไร
ไม่เคยเห็นกูเหรอกูเป็นพวกเดียวกับมึงนะเว้ย มึงไม่เคยเข้าใจอ่ะ ทำไมสงสัย กูก็พวกเดียวกับมึงอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมนกเยอะจังวะ ที่ผมอยากได้สีเหลืองอะ
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาห้ามเข้า ห้ามเข้านะอย่าเข้านะ
เขาไม่เข้าด้วย
กูขอร้องนะ ไม่เห็นนะเดี๋ยวนะ
อืม
ไอสัตว์เลย
นกขนปิวด้วย
ผมก็เป็นนกอ่าได้แล้ว เสร็จก็ออกจากที่นี่ฮะ
เดี๋ยวชุดนี้เอาสีเหลืองได้ไหมอะ
ไม่ได้อะตามตัวตามตัว ตำรวจจะสนใจกูไอสัตว์นั่นไงโอ้โหตำรวจคนเดียว
เอาวิ่ง โอ้โห เฮ้ยยังไงเราก็เสร็จแล้วไม่จำเป็นต้องบวกกับพวกมันแล้ว
เสร็จแล้วแต่ผมก็ต้องหาทางออกจากที่นี่จริงๆว่าทางออกอยู่ เฮ้ยอย่ายิงอย่ายิงขอร้องถ้ากูยิงกูดูแมปไม่ได้จริง ขอร้อง ขอละขอละอย่ายิงกู เรากลับไปร้านนั้นไปเอาชุดคนมาหนึ่งชุดกันแล้วกัน
โหนกเที่ยไหน คนแม่งวิ่งโอ้โห
อืมให้กูหลบเลยดิ ยิงแบบไม่กลัวโดนคนตำรวจมึงเยี่ยมมาก
แม่นแม่นแม่น
แล้วกูก็จะตายแล้วนะ เอาไงต่อแล้วเนี่ย
เอาเอาเอาการการไม่ยิงด้วย
เฮ้ยกาดกาดกูมาปกป้องพวกมึงนะเนี่ยมึงยิงกูได้ไงเนี่ย เหี้ยยิงเลยกาด ไอ้สัตว์จะยิงกูกูขอหลบในตึก นึงนะ
คนเริ่มน้อยลง ตำรวจ
ตำรวจจะยิงกู ไม่เกี่ยวอย่ายุ่งเรื่องนี้
เอาแล้วก็ทำ
กูจะฆ่าคนแล้วก็เอาชุดได้ไหมเนี่ย
เอา
สัตว์เขาเข้ามาเห็นกูอีก
มีเวลาแล้ว
เปลี่ยนชุดเร็ว เยี่ยมมาก
ชุดต้องไปเลย
ไอ้คนเห็นไม่เป็นไรเห็นสนใจมันเขาแล้วดีดีดี
มันเทาแล้ว
เห็นไหมครับอืมฝีมือฝีมือแน่
แล้วก็แค่ออกไป
ครับแล้วทางออก ทางออกอยู่ไหนอ่ะ เฮ้ยหรือว่าประตูหรือจะเราต้องหาสึกขอบแบบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้เปล่าทางออก Let's go go เอาไปไหน
โอ้แค่นี้ก็ปีนออกได้
อะไรกัน กูขอโทษ กูขอโทษที่เข้ามาเสือกกับผม กูขอออกทางเถอะกูขอร้องให้กูออกเถอะ กูอยากกลับบ้านกูคิดถึงเมีย คิดถึงเมียจริงๆนะอยากกลับบ้านมากเลย
มีเขาด้วย
นี่โอ้ยแมนไม่ได้เลยจะขาดเมียได้ไง เมียเสียสำคัญต้องขยันทำทุกวันนะ เออให้กูออกเถอะ
การที่ยิงแล้วเอาเฮ้ยแดง
ฮะกูทำให้มึงแดงวะ แค่กูวิ่งผ่านนี่ อะไร เอ้ย เอส แคป เยสวิ่งมั่วเจอ yes
จบตัวที
โอ้จบแล้วนะฮะตอนนี้นะครับแหมทุกคนก็คงลุ้นกันหรือไม่ก็คงไม่สนใจคลิปที่ผมลงเอาล่ะ เออแล้วผมก็ขอจบคลิปนี้นะครับฝากกด like กด subscribe ด้วยนะ แหมเป็นอะไรที่กำหนำจริงครับรอบนี้กด like กด subscribe หน่อยนะครับแล้วก็อย่าลืม like page Facebook ของผมด้วยนะครับอ่า
อันนี้ อันนี้ใครที่ฟังคำนี้ก็ได้ครับเพราะเขามีจะเหมือนดู
ก็คงอย่างครับเราพูดอะไรก็ได้เขาไม่ฟังเขาไม่เปิดดูแน่นอนเพราะส่วนใหญ่ อย่างคุณเบนนะชอบข้ามวิดีโอไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับยังไงเขาไม่ทันได้เห็นฉากนี้หรอกที่ผมพูดอยู่เนี่ย <laughs> มันจะด่าเขาก็ได้
นอกจากเราแล้วไม่มีใครได้เห็นเลย
ครับ โอเคครับขอจบไปเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
เดี๋ยว